รีวิว Lenovo Yoga Pro 7i โน้ตบุ๊กรุ่นที่ 8 ของตระกูล Yoga ดีไซน์บางเบา วัสดุพรีเมียม แต่สเปคไม่เบาบางนะ CPU Intel Core Gen 13 H Series บวกกับการ์ดจอ RTX 4050 แรงจัดถูกใจครีเอเตอร์แน่นอน
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้นะครับทาง Lenovo นะครับร่วมงานกันกับทางบริษัท Intel นะครับได้ทำการส่งโน้ตบุ๊ก Lenovo Yoga รุ่นใหม่มาให้ผมรีวิวนะครับ ต้องบอกว่านี่คือ Lenovo Yoga ที่เป็นโน้ตบุ๊ก Generation ที่ 8 ของเขาแล้วนะครับ พัฒนามาอย่างยาวนานเลยนะครับ ถ้าหากใครที่รู้จักหรือว่าคุ้นเคยกับซีรีส์ของ Lenovo Yoga เป็นอย่างดี คุณจะรู้ว่าซีรีส์ของ Lenovo Yoga เองเนี่ยเขาจะมีซีรีส์ย่อยอยู่ 3 รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกก็คือ Lenovo Yoga Slim จะเป็นโน้ตบุ๊กแบบบางเบา จัดสเปคมาแบบระดับกลางๆ เพื่อให้เน้นเรื่องของการประหยัดไฟ เหมาะสำหรับนักธุรกิจที่ต้องพกพาถือไปไหนมาไหนแล้วใช้งานได้อย่างยาวนาน กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Lenovo Yoga 2 in 1 โอ้ตัวนี้สามารถถอดหน้าจอออกมาใช้งานในรูปแบบของแท็บเล็ตได้ หลายคนก็ชื่นชอบในซีรีส์นี้ด้วย และอีกซีรีส์หนึ่งครับ นั่นก็คือ Lenovo Yoga Pro Lenovo Yoga Pro เนี่ยจะเป็นโน้ตบุ๊กที่มีความเป็น Lenovo Yoga ก็คือเขามีความบางเบาใช้วัสดุพรีเมียม ดีไซน์สวย แต่จัดสเปคมาระดับ Performance เลย เพราะว่าเป็นรุ่น Pro นั่นหมายความว่าคุณจะได้โน้ตบุ๊กที่ทั้งสวยบางเบา วัสดุดีและแรงมากๆ อยู่ในเครื่องเดียวกันเลย แถมยังมีข้อดีอีกเรื่องหนึ่งด้วย นั่นก็คือ Lenovo Yoga Pro นะครับ จะเป็นรุ่นที่มีราคาเริ่มต้นที่ไม่สูงมาก เริ่มต้นแค่ 30,000 กว่าๆ เพราะว่าเขาสามารถเลือกสเปคของ CPU การ์ดจอและ RAM ได้ทำให้ราคาเริ่มต้นไม่สูงมากนัก วันนี้รีวิวรุ่น Pro ตัวใหม่นี้ให้ดูครับ นี่คือ Lenovo Yoga Pro 7i Lenovo Yoga Pro 7i เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลยนะครับ เวลาเราซื้อโน้ตบุ๊กมาทีแรกเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะได้กล่องนอกเนี่ยเป็นกล่องสีน้ำตาลนะ เป็นกล่องกระดาษ สิ่งที่ผมชอบมาก ๆ คือแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ย ข้างในกล่องของ Lenovo Yoga Pro 7i ตัวนี้นะครับ จะมีกล่องในกล่องอีกทีหนึ่ง โอ้โหออกแบบดีมากสวยมากคุณผู้ชมนะฮะนี่เป็นกล่องสีเดียวกับตัวเครื่องเลยนะครับแต่ว่าตัวกล่องเนี่ยเขาอาจจะเป็นวัสดุที่ไม่สะท้อนแสงเท่าก็เลยทำให้ดูสีแตกต่างกันเล็กน้อยแต่สีเดียวกันเลยแล้วมีคำว่าโยก้าเป็นสีแดงๆอยู่นะครับผมเห็นกล่องนี้ทีแรกชอบเลยโอ้โหออกแบบดีจริงๆก่อนที่จะไปเรื่องอื่นๆของดีไซน์ขอพูดเรื่องสีก่อนเลยเพราะว่าผมชอบสีของโน้ตบุ๊กตัวนี้มาก Lenovo Yoga Pro 7i ตัวนี้นะครับสีเขียวสวยจริงๆนี่คือสีเขียวที่มีชื่อว่า Tidal Teal นะครับ Teal แปลว่านกเป็ดน้ำมันคือสีเขียวหัวเป็ดครับคุณผู้ชม เขียวเข้มๆอ่ะเขียวแบบผู้ดีผู้ดีแล้วก็ผสมอมน้ำเงินนิดๆนะครับ ออกแบบดีมากนะครับแล้วสีเขียวทั้งตัวแบบนี้เลยวัสดุที่ใช้ทำตัวเครื่องเนี่ยนะครับใช้คำว่าเป็นอลูมิเนียม เวลารีวิวโน้ตบุ๊กเนี่ยหลายเจ้าหลายยี่ห้อเขาก็อาจจะบอกว่าตัว body เป็นอลูมิเนียมซึ่งอาจจะหมายถึงตัว body ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้อย่างเดียวแต่ Lenovo Yoga Pro 7i ตัวนี้นะครับอลูมิเนียมทั้งตัว ไล่ตั้งแต่ฝาหน้าจอนะครับตัวนี้ก็อลูมิเนียม body ก็อลูมิเนียมด้านใต้เครื่องยังเป็นอลูมิเนียมถือว่าวัสดุดีพรีเมียมมากๆนะครับ พอเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวแบบนี้ทำให้เขามีความแข็งแรงทนทานมากๆแข็งแรงทนทานถึงขนาดที่ว่าผ่านการทดสอบระดับ Military Standard 810H โอ้โหมาตรฐานนี้ถ้าคนเคยรู้จักเนี่ยจะรู้ดีว่าเขาทดสอบกันโหดขนาดไหนตัวนี้ผ่านการทดสอบระดับ 810H มาได้แบบสบายๆนี่ด้วย body ของเขาเลยเป็นอลูมิเนียมชุบ anodize ที่สะอโนดาต <laughs> ใครคุ้นเคยพี่หลามดีต้องรู้ว่าถ้ามีการชุบ anodize เราต้องเล่นมุกนี้อย่างแน่นอนนะครับชุบ anodize ก็คือเป็นทำให้มันมีสีสวยๆแบบนี้นะครับแล้วยังไม่พอเขายังมีคำว่า anodize with sandblasting ด้วยนี่มีการยิงทรายด้วยนะครับเพื่อปรับพื้นผิวให้เรียบเนียนจริงๆเพราะฉะนั้นคุณเอามือลูบพื้นผิวของ Lenovo Yoga Pro 7i ตัวนี้นะครับลูบตรงไหนก็เนียนไปหมดเลยนะครับสวยงามละเอียดดูพรีเมียมมากๆขอบตัวเครื่องของเขาก็โค้งมนนะครับ บางเบาด้วยรุ่นนี้นะครับบางเพียง 15.6 มิลลิเมตรแล้วก็น้ำหนัก 1.49 กิโลกรัมพกพาสะดวกสุดๆนี่คือดีไซน์ของโน้ตบุ๊กในยุคนี้เลยนะครับถือว่าน่าใช้มากๆเรามาดูด้านในตัวเครื่องกันบ้างนะครับกับตัวคีย์บอร์ดของเขานะครับคีย์บอร์ดเนี่ยนะฮะตัวปุ่มของเขาจะเป็นแบบ dish keyboard คือถ้าเรามองในแนวราบของปุ่มคีย์บอร์ดเนี่ยจะเห็นว่าตัวปุ่มคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับเขาจะมีความลาดโค้งลงไปตรงกลางแต่ละปุ่มเนี่ยมันจะแอ่นลงไปตรงกลางซึ่งเป็น feeling ในการสัมผัสในการพิมพ์ที่ดีมากๆนะครับแล้วมีระยะของ travel button เนี่ยนะฮะแต่ละอันเนี่ยห่างกัน 1.5 มิลลิเมตรด้วยคีย์บอร์ดปุ่มใหญ่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ Touchpad ก็เป็น Touchpad แบบ Precision Touchpad นะครับ คือมีขนาดใหญ่ แล้วก็เป็น Touchpad ที่สามารถสั่งงานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ คุณสามารถใช้ gesture นะครับ 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว สั่งงานในรูปแบบต่างๆ ได้ ใช้งานได้สะดวกด้วย ลืมบอกไปเรื่องหนึ่งนะครับ พูดชมแต่สีเขียว จริงๆ รุ่นนี้มีให้เลือก 2 สีนะครับ มีสีเขียว Tidal Teal ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสีคือ Storm Grey นะครับ เป็นสีเทา มาดูหน้าจอกันบ้างครับ นี่คือหน้าจอ Pure Sight Pro Display นะครับ เป็นจอแบบ IPS ขนาด 14.5 นิ้ว โดยที่สัดส่วนของจอเขาคือ 16:10 ถ้าดูตามรูปทรงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้ว่านี่คือหน้าจอแบบทรงสูง คุณก็จะได้พื้นที่ในการทำงานในแนวตั้งเนี่ยเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ หน้าจอแบบนี้ดีผมชอบมาก คือคุณผู้ชมไม่ต้องไปลังเลหรือว่าตัดสินใจยากว่าจะเลือกโน้ตบุ๊กจอ 14 นิ้วหรือ 15 นิ้วดี เพราะว่านี่คือหน้าจอ 14.5 มันเป็นการพบกันครึ่งทาง ก็ตัดปัญหาเรื่องขนาดหน้าจอไป ไม่ต้องไปคิดมากให้เสียเวลา 14.5 สบายๆ หน้าจอความละเอียด 3K นะครับ หรือว่า 3K อันนี้พูดถึงความละเอียดนะ ไม่ใช่แบตเตอรี่นะครับ อัตราส่วนหรือว่าพิกเซลของเขาคือ 3072 คูณ 1920 แล้วก็ให้ refresh rate มาด้วย 120 Hz ซึ่งถือว่าเป็นสเปคจอที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ เป็นจอแบบสัมผัสด้วย เป็นจอทัชสกรีนด้วย นี่คือเอกลักษณ์หนึ่งของ Lenovo Yoga เลยนะครับ ก็จะเป็นจอที่สามารถสั่งงานแบบ Multi Touch ได้นะครับ ความสว่างสูงสุดของหน้าจอคือ 400 nit แล้วก็เป็นหน้าจอ 10 บิตนะ รองรับสีแสดงผลสีได้ถึง 1.07 พันล้านสี Support HDR ได้มาตรฐาน Dolby Vision นะครับ ค่าขอบเขตของสีนี่นะครับ sRGB 100% ให้สีที่เที่ยงตรงอย่างแน่นอน ลำโพงนะครับจะอยู่ด้านข้างคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับเขาจะเว้นเป็นแผงลำโพงไว้ตรงนี้ให้เลย เป็นลำโพง 4 ตัวครับ Quad Speaker กำลังขับ 2 วัตต์ แล้วก็มีไมโครโฟนด้วย 4 ตัวเช่นกันเป็น Quad ไมโครโฟนด้วยนะครับ รุ่นนี้กระจายอยู่ตามจุดต่างๆ เพื่อรับเสียงได้เป็นอย่างดี แล้วทำ noise cancellation ตัดเสียงรบกวนในการใช้งานพวกแบบประชุมออนไลน์ได้ด้วยนะครับ ด้านบนจอนะครับมีกล้องเว็บแคมความละเอียด Full HD มาให้นะครับ แล้วตัวกล้องมี IR หรือว่า Infrared เอาไว้ทำ Windows Hello Login ได้ด้วยนะครับ Lenovo หลาย ๆ รุ่นนะครับจะมีตัวปิดหน้ากล้องเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวของเราด้วยนะครับ อย่างรุ่นนี้จะเป็น e-shutter นี่นะฮะจะเป็นปุ่มอยู่ด้านข้างเครื่องตรงนี้นะครับ เปิดปิดครอบเลนส์หน้ากล้องได้เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวนะครับ พูดถึงข้างเครื่องก็มาดูพอร์ตเชื่อมต่อกันต่อเลยนะครับ ด้านขวานี้นะครับจะมีพอร์ต USB A ให้ใช้ 1 พอร์ต เป็น USB 3.2 Gen 1 แล้วก็เป็นพอร์ตที่จ่ายไฟแบบ always on ด้วย ในกรณีที่คุณปิดเครื่อง คุณก็สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้ แล้วก็พอร์ตหูฟังกับไมโครโฟนนะครับแบบ combo 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ด้านซ้ายจะมีพอร์ต USB-C 2 พอร์ต จะแตกต่างกันทั้ง 2 พอร์ต พอร์ตหนึ่งจะเป็น USB 3.2 Gen 2 นะครับ ซึ่งมีการจ่ายไฟแบบ Power Delivery 3.0 อยู่ในพอร์ตด้วย และยังเป็น Display Port 1.4A ด้วยในตัวนะครับ กับอีกพอร์ตหนึ่งเป็น USB-C เหมือนกันแต่เป็น Thunderbolt 4 ครับ นี่คือพอร์ต Thunderbolt 4 ที่มีbandwidth สูงถึง 40 กิกะบิต แล้วมีความเป็น Display Port 1.4A ด้วย ก็สามารถใช้เป็นพอร์ต Transfer Data ความเร็วสูงที่พอร์ตนี้ได้เลยนะครับ ต่อจอได้หลายจอเลยเครื่องนี้มี HDMI เพิ่มให้อีก 1 พอร์ตนะครับ สเปคเครื่องที่เป็นขุมกำลังของ Lenovo Yoga Pro 7i ตัวนี้นะครับ พอเป็นรุ่นที่ลงท้ายด้วยตัว i แน่นอนครับ CPU หรือว่าชิปเซตของเขาจะต้องเป็นของ Intel อย่างแน่นอน รุ่นนี้เลือกใช้เป็น CPU Intel Core Gen 13 นะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ของชิปเซตรุ่นใหม่ล่าสุดในท้องตลาดตอนนี้นะครับ เขาจะมีให้เลือกด้วยนะครับ ในสเปคเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Core i5 หรือ Core i7 อย่างตัวที่ผมเอามารีวิวในวันนี้จะเป็น Intel Core i7 13700H นะครับ มีตัว H ลงท้ายด้วยนี่คือ H Series ซึ่งเป็น CPU Intel สาย Performance นะครับ ตัวนี้เนี่ย speed clock สูงสุดทำ Turbo Boost ได้ถึง 5.0 GHz เรียกว่าเป็น CPU ตัวแรงของ Intel เลยนะครับ แล้วลงมาอยู่ใน body บางเบาอย่าง Yoga Pro ตัวนี้ โอ้โห น่าใช้มาก ๆ คุณผู้ชม ขุมพลังนี่หายห่วงเลยนะครับทำงานที่ 14 core 20 thread โดยทาง Intel เนี่ยเขาจะแบ่งตัว 14 core ตัวนี้เนี่ยออกเป็น core 2 ประเภท นั่นก็คือ P core กับ E core นะครับ E core คือ Efficiency core และ P core คือ Performance core นะครับ เขาจะมี 6 P core กับ 8 E core มี core 2 ชนิดทำงานดีอย่างไร เวลางานชิ้นเล็กๆนะครับ งานที่ไม่ต้องการพลังงานหรือพลังการประมวลผลสูงมาก เขาก็จะส่ง E core ออกไป E core เนี่ยสามารถทำงานชิ้นเล็กๆน้อยๆแล้วมีจำนวน core เยอะก็สามารถสลับสับเปลี่ยนการทำงานรุมกันทำงานได้ มันทำให้ระบบการทำงานแบบ multitasking เนี่ยทำงานได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าทำงานพร้อม ๆ กันได้หลาย ๆ หน้าที่หลาย ๆคำสั่งเลยนะครับ ในขณะที่ P core ก็เป็น performance core เป็น core ที่มีพลังงานในการประมวลผลสูงมาก ๆ ก็สามารถจัดการกับเรื่องยาก ๆ ได้ คุณสามารถเล่นเกมใน frame rate สูง ๆ แล้วคุณก็แชท คุณทำสตรีมมิ่ง คุณตัดต่อวิดีโอ render คือคุณทำงานหลาย ๆ งานได้พร้อมกัน นี่คือพลังของ multitasking นะครับ โดยการจัดสรรหน้าที่การทำงานเหล่านี้นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของ Intel Thread Director จะเป็นผู้กำกับเลยครับว่า งานนี้ส่ง E core ไป งานนี้ส่ง P core ไป เสร็จแล้วเอา E core ไปทำงานที่ซ้อนกันอยู่ในขณะนั้นด้วย ก็จะจัดสรรการทำงานทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง แถม CPU Intel Core i7 13700H ตัวนี้นะครับยังมี Cache Level 2 ที่มีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรับคำสั่ง แล้วก็ทำงานในการประมวลผล แล้วก็ยังรองรับ Wi-Fi เวอร์ชันใหม่ล่าสุดด้วย อย่าง Wi-Fi 6E นะครับหรือ Wi-Fi 6E ให้ประสิทธิภาพ network ระดับสูงสุดเลยทีเดียว ส่วน RAM รุ่นนี้จะเลือกใช้เป็น DDR5 bus 5,200 นะครับ โดยที่จะมีความจุให้เลือกก็คือ 16 กิกกับ 32 กิกนะครับ Storage ก็เลือกได้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยที่จะเป็น M.2 SSD 2280 PCI Express 4.0 นะครับ เลือกความจุได้ 512 กิกหรือว่า1 เทราไบต์นะครับ แล้ว SSD ที่ใส่มาเนี่ย ถือว่ามีประสิทธิภาพดีพอสมควรเลยนะครับ ทดสอบดูแล้วนะครับ read ระดับ 7,000 เมก แล้วก็ write ในระดับ 4,700 เมกครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ใส่แบตเตอรี่มา 73 วัตต์อาวครับ ใช้งานได้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟจะมีขนาดใหญ่สักนิดนึง เพราะว่าเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จไฟที่มีกำลังสูงถึง 140 วัตต์ครับ เอาไว้ทำอะไรรู้ไหมฮะ เอาไว้ทำ Rapid Charge Express หรือว่าทำ Fast Charge นั่นเองนะครับ แบตหมดคุณเสียบชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ชุดนี้นะครับ ชาร์จเพียง 15 นาที คุณสามารถใช้งานเครื่องนี้ต่อได้เลย 3 ชั่วโมงเต็มๆเนี่ยฮะ นี่คือประโยชน์ของอะแดปเตอร์ชาร์จไฟกำลังสูงๆนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Core i7 13700H ตัวนี้นะครับ จะใส่ระบบปฏิบัติการมาเป็น Microsoft Windows 11 Pro เลย ถึงเวลาที่จะทดสอบการใช้งานของ Lenovo Yoga Pro 7i นะครับ สิ่งแรกที่ต้องพูดเลยนะครับคุณผู้ชม คือผมถือเครื่องนี้ไปลองใช้ตามที่ต่างๆ ดีไซน์รูปทรงและสีสันของเขาเนี่ยสวยถูกใจคนที่พบเห็นมาก มีหลายคนเลยเดินเข้ามาถาม อุ้ยโน้ตบุ๊กยี่ห้ออะไรคะเนี่ย สีสวยจังเลย รูปทรงดีมากเลย โอ้โห เรียกว่าถ้าคุณเป็นหนุ่มโสดนะ แล้วคุณใช้รุ่นนี้นะ มีสาวๆเข้าหาคุณเยอะพอสมควรแหละ ทรงสวยจริงๆ ดีไซน์ดีจริงๆนะครับ แล้วก็ลองใช้งานดูนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นครีเอเตอร์นะครับ เราก็ทำงานด้านวิดีโออะไรเงี้ยโยน footage เข้าไปนะครับ ลองตัดต่อวิดีโอดู งานตัดต่อวิดีโอเนี่ยถือเป็นงานที่ต้องการ performance เครื่องในระดับสูงเลยนะครับ อย่างตัวนี้ตัวที่รีวิวเนี่ยเป็น Core i7 13700H ทำงานตัดต่อได้สบายๆเลยนะครับ ไหลลื่นเลย แล้วก็ Export ไฟล์งานวิดีโอออกมาได้อย่างรวดเร็วด้วย Export งานเสร็จแล้ว ลองทำงานที่กินพลังงานหรือการประมวลผลสูงขึ้นกว่านั้นอีก แล้วส่งไป DaVinci Resolve ครับ ไปเกรดสีซ้ำอีกสักทีหนึ่ง เรียกว่าต้องใช้พลังประมวลผลเยอะเลยล่ะทำงานได้อย่างสบายๆ เร็วไหลลื่นเลยนะครับ จบจากงานวิดีโอเราลองงานที่ยากกว่านั้นขึ้นไปอีกครับ เราไปงานแบบทางด้าน 3D กันเลย เปิดโมเดล Object ใน 3D Studio Max ลองหมุน Viewport ปรับ Shading Lighting Mapping นะครับ เรียกว่าให้แสดงผลกันแบบเต็มๆ ถือว่าประสิทธิภาพของ Intel Core i7-13700H ตัวนี้นะครับทำงานได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เอาอยู่ในทุกๆการงานที่คุณทำเลยนะครับ ลองเล่นเกมดูด้วยนี่เป็นไงฮะโน้ตบุ๊กบางเบาแต่ performance แรงขนาดนี้เล่นเกมด้วยก็ได้นะครับลองเกม Overwatch 2 นะครับ ผมลองตั้งค่า Overwatch 2 นะครับ ที่ความละเอียดของหน้าจอนี้เลย max สุดเลยนะ 3K เลย แล้วไปปรับตั้งค่าในเกมแบบสูงสุดด้วย เป็นระดับ Epic เลยนะครับ หรือว่า Epic เลย ลองมาดูว่า frame rate ได้แค่ไหน
Join me. 5, 4, 3, 2, 1. Objective unlocks in 30 seconds. Enduring.
นี่คุณผู้ชมดู โอ้โห เป็นไง Overwatch 2 นะครับ ปรับสุดขนาดนี้กับหน้าจอ 3K ยังได้ frame rate ระดับ 37 เฟรม ขึ้นขึ้นลงลงไปจนถึง 45 เฟรมทำได้ขนาดนี้เลยไม่ธรรมดานะครับ นี่คือโน้ตบุ๊กสาย gaming หรือว่าสายบางเบากันแน่ โอ้โห ดูแล้วประสิทธิภาพสูงเหลือเกิน แต่ถ้าคุณเอาแบบ soft ๆนะ คุณแบบอยากได้ frame rate สูงกว่านี้ คุณลดความละเอียดลงมาเหลือ 2K รับรองสบายๆครับ ลื่นๆเลย และแน่นอนครับ เราใช้งานอยู่บนเครื่องโน้ตบุ๊กของ Lenovo นะครับ เราก็จะได้ใช้งานซอฟต์แวร์ที่ Lenovo ทำมาได้ดีมากๆด้วย นั่นก็คือ Lenovo Vantage ครับ เปิดขึ้นมาคุณก็จะได้เห็น System Information นะครับ คุณสามารถสแกนดูได้ว่าตอนนี้ระบบการทำงานต่างๆ ในเครื่องคุณนั้นดีแค่ไหน ดู System Status นะครับ Memory ใช้งานอยู่เหลือเท่าไหร่ Disk Space เหลือแค่ไหน อยากจะอัปเดตซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์ทำได้เลยที่นี่นะครับ รวมไปถึงดูเรื่องของระยะเวลาการรับประกันได้ด้วย เรียกว่าปรับแต่งโหมดการทำงานต่างๆ ครบจบในที่นี่ที่เดียวเลยใน Lenovo Vantage ครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมกับโน้ตบุ๊กที่สวยบางเบาวัสดุพรีเมียม แล้วก็สเปคแรงขนาดนี้นะครับทำงานได้หลากหลายรูปแบบมาก ๆ เลย น่าใช้ไหมครับ Lenovo Yoga Pro 7i นะครับ พร้อมจำหน่ายแล้ววันนี้นะครับ โดยที่ราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยเริ่มต้นเพียง 33,990 บาท ซึ่งคุณสามารถปรับแต่งสเปคเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูตัว 33,990 บาท ที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย คุณจะได้ Intel Core i5 แล้วก็ชิปกราฟิก Integrated Graphic RAM 16 GB Storage 512 GB แล้วก็ Windows 10 Home นะครับ ถ้าหากคุณอยากจะ custom ให้มีสเปคสูงกว่านี้ คุณก็เลือกได้ 3 อย่าง CPU เนี่ยเลือกได้เป็น Core i5 กับ Core i7 แรมก็เลือกได้ 16 กิกกับ 32 กิก Storage ก็เลือกได้ 512 กิก สูงสุด1เทราไบต์แล้วในรุ่นสูงๆขึ้นไปก็จะมีออปชันเลือกเป็นการ์ดจอแยก แล้วก็ได้เป็น Windows 11 Pro ด้วย ราคาก็จะขยับตามสิ่งที่คุณเลือกไปนะครับ แต่ถือว่าเริ่มต้นเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ ลองไป custom ดูได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของเขาครับ www.lenovo.com/th/th อีกทีหนึ่งแล้วก็ /yoga พร้อมบริการหลังการขายรับประกัน 3 ปีเต็มแบบ Premium Care ซ่อมถึงบ้าน onsite ในวันเวลาทำการถัดไป 9 โมงถึง 3 ทุ่ม บริการผ่านโทรศัพท์และอีเมลโดยช่างเทคนิคผู้ชำนาญทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง การสนับสนุนด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ และบริการตรวจเช็คเครื่องประจำปีที่ศูนย์บริการ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณ Lenovo และ Intel ด้วยนะครับ